ค่ะ วันนี้ครูจะมาสาธิตวิธีวางผ้า เวลาเราสร้าง คอถ่วงเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่เรา สร้าง ชิ้นหลังชิ้นหน้าที่เราตัดส่วนนี้ออกไปนะคะ แล้วเราก็ไปแยกข้างบนออกมาอย่างนี้นะคะ ทบทวนให้เวลา แยกนักเรียนก็ขีดเส้นจากกระดาษแผ่นล่างก่อนแผ่นหนึ่งเส้นหนึ่งนะคะ แล้ววัดเข้าไปจากตำแหน่งที่ สูงสูงนะคะ ก็อาจจะเป็นส่วนที่เป็นคอก็ได้ นักเรียนก็วัดให้ห่างออกไป8เซนนะคะ แล้วนักเรียนก็ขีดเส้นตรงมานะคะ อันนี้จะขึ้นอยู่กับเราชอบคอลึกคอไม่ลึกนะคะ ให้ดูจากตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดเรา8เซนมันก็จะอยู่ระดับที่มันหย่อนลงมากึ่งคอแหลมนะคะ ถ้านักเรียนชอบคอตื้นๆ นักเรียนก็ลดเข้าไปเหลือ7เซน7เซนนะคะ ก็วัดจากตรงนี้ออกมา7เซนก็จะอยู่ประมาณนี้ แล้วนักเรียนก็ขีดเส้นใหม่ ให้เข้าไปอย่างนี้ เอียงเข้าไปอย่างนี้นะคะ เอียงเข้าไป แล้วนักเรียนถึงเริ่มมาใส่ ชิ้นที่1ที่2ที่3ที่4ให้ห่างกันช่องละ8เซน8เซนนะคะ ทีนี้จุดนี้ <coughs> ให้เรา ขีดตำแหน่งไว้นะคะ ตรงที่เรา ชิ้นส่วนที่เราแยกออกไปตำแหน่งนี้นักเรียนก็ขีดเส้นไว้อย่างนี้นะคะ ทางนี้ก็เหมือนกันขีดไว้อย่างนี้อย่างนี้นะคะ ขีดไว้อย่างนี้เราจะได้รู้ว่าเขาอยู่ตรงไหนตรงที่เราจะไปจับจีบนะคะ คราวนี้ พอแปะแล้วปลายนี้ปลายนี้ปลายนี้ นักเรียนก็วัดจากปลายนี้ออกไป5เซนแล้วนักเรียนขีดเส้นตั้งฉากลงมานะคะ เราจะเพิ่มเนื้อที่ผ้าออกไปนะคะตำแหน่งปลายรักแร้อยู่ตรงนี้นะคะ นี่ให้นักเรียนดูให้ดีตำแหน่งปลายรักแร้เราอยู่ตรงนี้ คราวนี้พอเราแปะแล้วตรงนี้มันกระดาษมันจะเอียงเข้า ให้นักเรียน ทำอย่างนี้นะคะ มันเอียงเข้าอย่างนี้ให้นักเรียนโค้งใหม่นะคะ โค้งไปลักษณะนี้นะคะ เวลาเราไปประกอบ ตัวเสื้อมันจะได้พอดีกันมันจะได้ไม่หย่อนนะคะ นักเรียนก็ขีดเอาเส้นลักษณะนี้ คือตัดส่วนที่เกินออกนะคะ นี่ความหย่อนความเอียงมันก็จะพอดีนะคะ ตรงนี้เวลามาประกอบกันเขาจะหน้าตาแบบนี้ไม่เป็นไร นักเรียนก็เย็บไปเลยนะคะ เย็บให้เข้าไปตามรูปร่างใหม่เลยนะคะ เพราะว่า เวลาเรามาจับอันนี้แล้ว มันก็จะไม่ไป หย่อนช่วงนี้บางทีมันเหลือมันก็จะไม่สวยคือเราเก็บเขานะคะเราเก็บเขาหน่อยนะคะนักเรียนก็แต่งให้เขาเป็นลักษณะมุมเดิม องศาเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าให้สั้นขึ้นเห็นไหมคะก็จะเป็นเกล็ดทรงอยู่ตรงนี้ พอได้อย่างนี้เสร็จนะคะ ด้านนี้จะเป็นสันทบ ด้านนี้จะเป็นสันทบนะคะ สันทบ พอได้อย่างนี้เสร็จนะคะ เราก็มาวางผ้านะคะ โดยนักเรียนก็ หาผ้า นักเรียนตัดไอ้ส่วนที่เป็นตัวเสื้ออะไรให้เสร็จแล้วนักเรียนก็ต้องเหลือส่วนที่จะมาทำ ผ้าเฉลียงสำหรับท่อนบนนะคะนักเรียนก็เกณฑ์ผ้าเฉลียงนะคะมุมเฉลียงอยู่ด้านนี้อันนี้ขวาด้านความยาวที่มันมีริมนี่คือความยาวแล้วก็ทบไปหาด้านที่เป็นขวางนะคะไปทางนู้นคือผ้าขวาง นะคะก็จะได้ลักษณะนี้จากนั้นนักเรียนก็เอาสันทบวางตรงนี้นะคะ สันทบวางตรงนี้ นะคะ เห็นไหมคะก็จะหน้าตาแบบนี้ ประมาณนี้นะคะหน้าตาแบบนี้ คราวนี้เวลาตัดผ้า เดี๋ยวนะครูก็เลย ไม่ได้กิ้งครูก็ทำอย่างนี้เอานะให้นักเรียนทำตามนะ นี่ตรงที่เราเผื่อตะเข็บนี้ขึ้นไป1เซนไปทางนี้5เซน แล้วนักเรียนก็แต้มไว้อย่างนี้นะคะแต้มไว้อย่างนี้นะคะที่เราขีดเป็นคู่กันนี้เราก็ต้องแต้มไว้ นะคะแต้มไว้อย่างนี้เราจะได้รู้ตำแหน่งเขาตรงนี้ส่วนของรักแร้ ส่วนของรักแร้นะคะนี่ส่วนของที่ไปต่อท่อนล่างนะคะ นี่นักเรียนก็ทำอย่างนี้ไว้ทั้งสองด้านตรงนี้ให้นักเรียนเพิ่มไปอีกนะคะตรงนี้เขาก็จะเป็นเส้นตรงแล้วเราเพิ่มขึ้นไปทีนี้อันนี้ครูให้เพิ่ม3เซนมันน้อยไปนักเรียนเพิ่มขึ้นไปประมาณ6เซนนะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้แล้วนักเรียนก็โค้งใหม่ นะคะเพื่อให้สาบเขาลึกลงไปหน่อยนี่ตรงนี้จะเป็น
ลักษณะนี้
ลักษณะนี้นะคะนักเรียนก็เผื่อตะเข็บออกไปแล้วให้ห่างจากตรงนี้ เล็กน้อยประมาณ1เซนนักเรียนก็ตัดขึ้นไปเลย นะคะ แล้วก็จากตรงนี้นะคะนักเรียนที่เราวัดจากเส้นนี้ขึ้นไปเส้นนี้มาจากตรงมานี่นะคะมุมฉากอยู่นี่6เซนนักเรียนก็ตัดอย่างนี้เลยนะคะ ตัดอย่างนี้พอมาถึงตรงนี้เลี้ยวไปนี้นะคะนี่ก็ได้อย่างนี้แล้วนะคะจากนั้นขีบนะคะขีบตรงนี้1อันตรงนี้1อัน ก็หมายถึงคู่นี้นะคะแล้วก็คู่นี้อีกนะคะเพื่อที่เราจะ สองด้านมันจะได้เท่ากัน เวลานักเรียนไป จับจีบนะคะนี่อยู่ตรงนี้เห็นไหมคะเราก็ได้อย่างนี้แล้วคราวนี้ไออันแรกที่ตรงโค้งๆนี้นักเรียนไปโค้งนะคะถ้านักเรียนไม่มีจักโค้งนักเรียนก็พับเล็กๆเอานะคะอันนี้ เป็นอันว่าเราโค้งเพื่อที่เราพับเข้าไปเป็นสาบคอ อันแรกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูที่หุ่น วิธีจับนะคะ วิธีจับ ให้นักเรียนทำหุ่นของตัวเองให้มีเส้นกลางนะคะอันนี้ครูเอาสีขาวมาใส่เพื่อที่จะให้เห็นชัดนะคะ แล้วก็ไหล่เสื้ออยู่ตรงนี้นะคะ กึ่งกลางไหล่อยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้แรกที่ครูให้นักเรียน โค้งริมคืออันนี้นะคะ ให้นักเรียนโค้งริมนี่คืออันที่โค้งๆนี้แล้วนักเรียนก็พับเข้าไปด้านในเขาก็จะหน้าตาแบบนี้นะคะด้านในก็จะหน้าตาอย่างนี้จากนั้นนักเรียนเอาขึ้นมาอย่างนี้นะคะ เอาขึ้นมาอย่างนี้ เดี๋ยวครูปรับกล้องใหม่ก่อนเดี๋ยวมองไม่ชัด ปรับกล้องอย่างนี้นะคะ คราวนี้นักเรียน ตรงนี้นะคะนี่พับมาอย่างนี้นะคะที่ให้โค้ง ก็จะเป็นสาบไปแล้วนะคะแล้วนักเรียนก็เอามา อันแรกเอามาแปะไว้ตรง กึ่งกลางไหล่นะคะค่อนๆเลยกึ่งกลางไหล่ออกมาสัก1 เซนนะคะปักไว้อันแรกจากนั้น ด้านนี้นักเรียนก็จับอย่างนี้นะคะนี่ดึงไว้เอานิ้วเกี่ยวไว้ให้เขามาระดับเส้นกลางแล้วก็เอาอันนี้แปะลงไปให้เลย กึ่งกลางไหล่1 เซนเช่นกันนะคะ เราก็จะได้ลอนแรกออกมาอย่างนี้ นะคะ จากนั้นเราจะมาทำลอนที่สองก็จีบที่เรา อันนี้คืออันแรกที่เรามาแปะอยู่นี้นะคะคืออันนี้คราวนี้อันต่อไปก็ต้องเว้นประมาณ ช่องเนี้ย1 เซนครึ่งประมาณ1 เซนครึ่งถึง2 เซนเนี่ยที่เราหนีบไว้ ก็นับอันนี้กับอันนี้นะคะอันที่เราหนีบไว้คู่นี้นะคะ เพื่อที่จะรวบมาตรงนี้นะคะ นักเรียนก็ดูนี่ อันแรกของเขาอยู่ตรงนี้เอาไว้สำหรับเราไปแปะทีนี้เราก็ต้องเป็นอันนี้นะคะนักเรียนก็จับเขย่าเขย่าให้เขาเป็นลอนอย่างนี้นะคะ เขย่าแล้วก็จับดึงตึงตรงกลาง ดึงตึงตรงกลางตรงนี้เขาเลยไหลไปหน่อยนึงไม่เป็นไรนักเรียนเว้นช่องนี้มาช่องไฟนี้1 เซนครึ่ง แปะเข้าไปเลยนะคะ ก็จะหน้าตาแบบนี้นะคะจีบที่สองส่วนของด้านนี้ ด้านนี้ก็เหมือนกัน เว้นช่องไฟ1เซนครึ่งเราก็เอาอันตรงนี้นะคะที่เราหนีบไว้จับกึ่งกลางดึงเขย่าเขย่า นี่ให้เขาอยู่ตรงกลางเท่ากันเขย่าแล้วนักเรียนก็แปะไปเลยห่างจากอันนี้ไป1เซนครึ่งนะคะแล้วนักเรียนก็แปะ เอาเข็มหมุดล็อกไว้ให้ช่องไฟเขาเท่ากันกับด้านโน้น นะคะ เราก็จะได้ ลอนที่สองเห็นไหมคะ เห็นไหมคะลอนที่สองได้แล้วคราวนี้ลอนที่สาม เช่นกันนี่เราก็ดูที่เราหนีบเข้าไว้นี่คู่นี้ ต่อไปก็เป็นคู่นี้นะคะ ก็เป็นคู่นี้ที่เราหนีบไว้นะคะ เห็นไหมคะ คู่ที่หนึ่งคู่ที่สองไปแล้วคราวนี้คู่นี้นะคะ นักเรียนก็จับตรงนี้นะคะจับตรงนี้ เขย่าเช่นกันเขย่านะคะ นี่ จับเลยแล้วก็เว้นข้างบน เว้นข้างบนหนึ่งครึ่งเช่นกันนะคะ ก็จะได้ลอนที่สามนะคะนี่เห็นไหมคะ ข้างนี้ด้วยเห็นไหมคะนี่คู่เขาลอนเขาอยู่ตรงนี้เราก็จับขึ้นมาอันหนึ่งเขย่า เขย่านะคะเขย่าเขย่าแล้วก็ดึงตรงกลาง นะคะถ้าอันนี้มันบิดนักเรียนก็แต่งใหม่ขยับใหม่ นะคะสังเกตไม่ให้เขาบิด นะคะพอได้แล้วก็มาอันนี้ นะคะเขย่า เขย่าเขย่า นักเรียนก็ดึงขึ้นไปเลยนะคะ นะคะ นี่เว้นกันหนึ่งครึ่งนะคะ ตอนนี้อันสุดท้าย เห็นไหมคะนักเรียนก็จัดนะคะเราก็ดูว่า เขามีตรงไหนสวยไม่สวยนักเรียนก็จัดนะคะระหว่างที่เขาเป็นอย่างนี้นักเรียนจัดได้นะคะแต่งเติม ให้สวยงามนะคะ นี่ เราก็ ฝึกไปนะคะนี่ก็ได้3ลอนแล้วคราวนี้ลอนสุดท้ายเขาจะชิดอันที่เป็นรักแร้นะคะนักเรียนก็จับขึ้นมา ค่อยๆไล่จับขึ้นมาค่ะ นี่นะคะ นี่เราก็จะเป็นตรงนี้คือ เป็นลักษณะนี้นะคะปักไว้ก่อน นี่เห็นไหมคะ จับปล่อยจับปล่อยดูนะคะ พออันสุดท้ายเขย่าเขย่า เขย่าเขย่าแล้วก็ ดึงเขาขึ้นไปนะคะอันสุดท้ายก็จะอยู่ตรงนี้ ก็จะอยู่ตรงนี้เว้นช่องไฟ1 ครึ่งเช่นกันนะคะ มันจะมีด้านใดด้านหนึ่งมันจะมีลักษณะค่อนข้างบิดนักเรียนก็มาเช็คทีละลอนค่อยๆแต่งไปนะคะเห็นไหมคะเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่คราวนี้ ก็จะออกลักษณะกึ่งคอแหลมเล็กๆนะคะคราวนี้ ส่วนด้านล่างเราก็ไปต่อตามปกติคราวนี้ในกรณีที่นักเรียนไม่อยากให้เขายานอย่างนี้นะคะนักเรียนก็ทำอย่างนี้นะคะ ตรงนี้หลังจากที่เสร็จแล้วนักเรียนเนานะคะเนาแล้วเราก็ขีดเส้นไหล่เลยถ้าเกิดมันต่ำกว่าเส้นไหล่เล็กน้อยนักเรียนไม่ต้องตกใจนักเรียนขีดเข้ามาเลย1 เซนทั้งสองด้านเลยนะคะ เพื่อล็อกให้เขาตึงเวลาเราไปใส่กับตัวคนนี่มันจะไม่ยานเกินไปนะคะ นักเรียนก็ทำอย่างนี้ นะคะถ้าเกิดนักเรียนไม่อยากได้ให้มันเป็นแหลมอย่างนี้อยากได้ให้มันไปอย่างนี้ก็ใช้วิธีนี้นะคะ ถอดออกก่อน มันปรับ
คู่นี้ใช่ไหมคะ
แต่งได้นะคะคู่นี้เส้นแรกของเรานักเรียนก็จับตามปกติเหมือนเดิมเอาเข็มหมุดปักไว้ ข้างนี้ก็ ปักเหมือนเดิมนะคะคราวนี้เราจะให้คอแคบลงนักเรียนก็ เดี๋ยวนะครูเอาเข็มหมุดตั้งให้ดูก่อนตรงนี้คือกลางไหล่นะคะ ถ้านักเรียนต้องการให้เขาแคบลงนักเรียนก็ให้เขา จะเอาแคบแค่ไหนเอาแค่นี้นักเรียนก็จับไปเลยนะคะแล้วนักเรียนก็ขยับมือนักเรียนตามให้เขา เข้ามา ข้างละประมาณ เกือบ3 เซนนะคะเห็นไหมคะก็จะตื้นเข้ามาเห็นไหมคะคอก็จะสูงขึ้น นะคะจากนั้นก็ทำเหมือนเดิมเลย ทีละช่องเอาช่องนี้ก่อนนะคะก็เข้าไป1 เซนครึ่งนะคะ ข้างนี้ก็เหมือนกันก็เอาเข้าไป1 เซนครึ่ง นะคะ คือจัด เขานะคะจัดเขานี่จัดให้เขาเป็นป้านๆนักเรียนก็ดึงไปข้างหลัง นะคะ อันนี้มันจะขึ้นอยู่ทักษะของการจับของเรานะคะ ตรงนี้อันนี้อันนี้อันต่อไปนักเรียนก็จับ ดึงให้เขา ป้านไปอย่างนี้นะคะ ป้านไปอย่างนี้ เว้น1เซนครึ่งเช่นกันนะคะ เราอยากตื้นอยากลึกก็อยู่ที่มือเรานี่แหละ เราก็ทำเอา นะคะ นี่อย่างนี้นะคะ จัดเห็นไหมคะ ถ้าเราต้องการตื้นเขาก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ขึ้นอยู่กับเนื้อผ้าด้วยนะคะ นักเรียนก็ต้องหาเนื้อผ้านิ่มๆ อันนี้ครูใช้ผ้าคอตตอนสาธิตให้ชมนะคะ มันก็ได้ประมาณนี้ คราวนี้ไอ้ตรงนี้นะคะ นี่นักเรียนก็ดึงขึ้นมาเหมือนกัน เห็นไหมคะ เขาก็จะไม่ยานลงไปก็จะออกเป็นโค้งโค้งกลมๆนะคะ ข้างนี้ด้วย เห็นไหมคะ นะคะ นักเรียนชอบแบบไหน นักเรียนก็ทำเอา มันแล้วแต่ไอเดียของแต่ละคน นะคะ ก็ได้อย่างนี้แล้ว เห็นไหมคะ ก็เป็นอันว่าเสร็จ จัดเช็คดู จับปล่อยจับปล่อยว่าเข้าที่ไหม เผื่อเวลาไปซักแล้วมันกลับมาเหมือนเดิมไหม นักเรียนก็เช็คให้ดี พอได้อย่างนี้แล้ว นักเรียนก็เนานะคะ แล้วก็ขีดเส้น ตัดตะเข็บทิ้ง เหลือเท่าที่เราจะเผื่อเย็บ แล้วเวลาเย็บแล้วให้นักเรียนทำไส้ไก่เล็กๆ ติด กระดุมแปะด้านในดึงสายเสื้อในนะคะ เขาก็จะได้ช่วยดึงไว้ เอาสายเสื้อในใส่ไว้ตรงนี้ เอาไส้ไก่ใส่ไว้ตรงนี้ แล้วก็เอามาคล้องเสื้อในเวลาเราสวมใส่ เสื้อเราก็จะคออยู่กับที่ไม่ไหลไปไหลมานะคะ เทคนิคในการสวมใส่เสื้อลักษณะนี้นะคะ เราต้องทำไส้ไก่คล้องสายเสื้อในไว้นะคะ ตรงบริเวณไหล่นะคะ เสื้อของเราก็จะออกมาสวยงามนะคะทำได้ทั้งคอลึกกับคอตื้นนะคะ นักเรียนก็เช็คเอา ส่วนนี้เราก็ไปต่อกับตัวเสื้อด้านล่างนะคะ คลิปนี้ก็ขอบคุณมากสำหรับการเข้ามารับชมนะคะ แล้วก็ฝากนักเรียนกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะคะ เราจะพบกันกับคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะ ครูก็จะหาแบบใหม่ๆเก๋ๆมาแนะนำนักเรียนนะคะ สวัสดีค่ะ